กิจกรรมความเพียรมหาจากักรพรรดิยอดรวยสาครั้งที่สองบัดนี้วันที่สมกราคม2568เป็นวันที่สองข้าพเจ้านางสาวสุศิราปรมเสนขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริ และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจาริยบุตรบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมตาจักกวาเวสุอัตราคัจฉันตุ เทว,วตาสัทธ,ธรรมมุนิราชันสะสุนันตุสัทคะโมกขัดังสักเคกาเมจารูเปคิริสิขาระตะเนจันตะลิกเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตะรูตารุวนะนัคหะเนเคหะวัตถุม,มหิเขเต,เต กุมมาจา,จ,จายันตุเวทเทวยาชะละทะละวิสามะยักข,ขันธมะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราระว่าจะนังสาธะโวเมสุนันตุธรรมสวากาโลอายมมพันตาธรรมสวาณะ กาโลอัยมมะพันตาธัมมะสวนากาโลอัยมมะพันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบรัตนตรัยอารหังสัมมาสมุทโภพควาพุทธ so ังพควันตังอภิวาเทน สวากขาโตพระควตตาธโมธมังนมาสามีสุปฏิปันโนพระควโตสะสาวกะสังโคสังคังนามานิบทที่สี่บทสวนนมะการสิทธิคาถานโมตสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะณโมตสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะ บทที่ห้าบทสวดไตรสนะสระคมนะปาถะพ time, antis, ами, ano, bizarre, ุทธังสรนังคชามิธรรมังสรนังคชามิสังคังสรนังขชามิตุติยัมปีพุทธังสรนังขชามิทุติยัมปีธรรมังสรนังคชามิทุติยัมปีสังคังสรนังคชามิตติยัมปีพุทธังสรนังคชามิตติยัมปิธรรมังสรนังคชามิตติยัมปีสังคังสรนังขชามิบทสวดที่หบทสวดสัจจกริยาคาถา นาทิเมสารนางอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสารนางอัญญงธรรมโมเมสารนางวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสารนางอัญญงสังโคเมสารนางวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทา